สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทิศวรรณวินะ อาสาพัฒนารุ่นที่ เจ็ดสิบสอง รับผิดชอบตำบลสุไหงปาดี อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาสค่ะ การขับเคลื่อนโครงการการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคก หนอง นา โมเดล สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส ได้รับการจัดสรรงบประมาณตามโครงการการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่ รูปแบบโคก หนอง นา โมเดล จำนวน สิบสอง แปลง อยู่ในพื้นที่ตำบลสุไหงปาดี จำนวน หก แปลง ขนาดพื้นที่ หนึ่ง ไร่ จำนวน ห้า แปลง นางมยุรี จันแดง หมู่ที่สอง บ้านแซะ นายแก้ว บุญให้ หมู่ที่หก บ้านควน นายตะยูดิง โดเลาะ หมู่ที่ห้า บ้านตาเซะเหนือ นายอานูวา กาเซ็ง หมู่ที่เจ็ด บ้านปิเหล็ง นายราเชน สนิหวี หมู่ที่แปด บ้านป่าหวาย ขนาดพื้นที่ สาม ไร่ จำนวน หนึ่ง แปลง แปลงนายบุญสมลีนิน หมู่ที่เก้า บ้านตลิ่งสูง สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอสุไหงปาดี ร่วมกับภาคีเครือข่าย ประมงอำเภอ เกษตรอำเภอ จัดกิจกรรมเอามื้อสามัคคี มีการสาธิตการปรับสภาพน้ำ การทำแซนด์วิชปลา การปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมยุรีจันแดง เป็นครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ก่อนหน้านี้พื้นที่นี้เป็นป่า รกร้าง มีมังคุดขึ้นเป็นต้นสองต้น ซึ่งไม่ได้ดูแลเลย ก็เลยมาเข้าโครงการโคกหนองนาโมเดล ก็มีการปรับปรุงทำบ่อปลา แล้วก็ทำที่โคกที่ปลูก ก็มีหลายๆอย่าง ก็ถามว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง รู้สึกดีใจมากจากพื้นที่ที่ ว่างเปล่าไม่มีประโยชน์เลย เป็นพื้นที่ที่มีคุณค่าขึ้นมาตั้งเยอะ โดยที่ว่า บริหารกันในครอบครัว มีพ่อแม่ลูกหลานหลาน มีบ่อปลาไว้เลี้ยงปลาไว้กินเอง แล้วก็มีพื้นที่ไว้ปลูกผัก แล้วแต่เราจะปลูกอะไรที่ว่าเรากินใช้ในครัวเรือน เราก็ปลูกปลูกปลูก แล้วก็มีพืช ผลไม้ ผลไม้ต่างๆที่เราปลูกลงไปทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทุเรียน ต้นสวา แล้วก็กล้วยอะไรอีกเยอะที่เรานึกจะปลูกที่ว่า มันทำทำขึ้นมาแล้วทำให้เรามีความสุขในพื้นที่ของเราเอง แล้วก็เราได้ใช้เวลาว่างที่ว่านอกเหนือจากทำงานที่ว่าประจำของเราแล้ว เราก็เอาตอนเวลาเย็นๆร่มๆแล้วมาอยู่ในโคกหนองนา ก็มี หลานๆได้เก็บผัก ปลูกผัก ช่วยกันตรงนี้ค่ะก็ขอขอบคุณกรมพัฒนาชุมชนที่ได้มา ส่งเสริมตรงนี้ก็ในนามชาวบ้านคนหนึ่งก็ดีใจมากค่ะที่เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อนายบุญสมลีนิน เป็นครัวเรือนต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ผมได้เข้าร่วมโครงการของกรมพัฒนาชุมชน เนื้อที่ประมาณสามไร่ เมื่อก่อนเป็นที่ดินป่ารกร้างครับที่ของผม เมื่อได้เข้าร่วมโครงการ ได้เข้าการรับอบรมที่ศูนย์พัฒนาชุมชนจังหวัดยะลา เป็นเวลาห้าวัน หลังจากการปรับปรุงพื้นที่เรียบร้อย ผมได้นำความรู้จากการอบรม มาผสมผสานกับความรู้เก่าของผมนะฮะที่รู้นิดๆหน่อยๆของการเกษตร มาผสมผสานกัน ปลูกป่าสามอย่าง ประโยชน์สี่อย่าง การห่มดิน การปรับปรุงดิน การทำปุ๋ยต่างๆนำมาใช้ในพื้นที่แปลงครับ
เอามือสามัคคีโคกหนองนาป่าดีมีสุขเฮ้